มายิงหัวไปเรื่อย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil ภาคฟรีนะครับ มันก็จะเป็นเกมในมือถือนะครับ ใครอยาก ลงด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราต้อง วิ่งครับผมไปเก็บของนะครับ ตอนนี้วิ่งไปเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะครับ ผมขอบอกเลยว่าเกมนี้ผมตายมาเป็น10แล้วครับ ตายมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว วิ่งไปหายา เพื่อยื้อชีวิตตัวเองไว้ ให้คุณผู้ชมนะครับยิงไปที่นี้ครับไอ้แสง เล็กๆตรงนี้ครับ
เออ
ยิงปุ๊บเราก็จะได้เป็นเงินนะครับสีฟ้าคือเงิน
ไม่ใช่งั้น
แล้วมันคืออะไร เพชรนะครับมันจะคือเพชรนะครับโต๊ะขวานนะให้เรายิงไปเลยครับ ยิงยิงยิงนะครับจนกว่ามันจะตายครับถ้าเกิดมันไม่ตายนะครับมันจะ ขว้างขวานใส่หัวเรานะครับ แล้วเราก็จะตาย ง่ายมาก อุ้ยมีคนมาข้างหลังครับมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง เฮ้ยตายแน่ครับผม ถอยก่อนถอยก่อน มีใครมาข้างหลังไหมอุ้ยมีคนมาข้างหลังครับ ถีบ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 อุ้ยถีบเลย ต้องหาขึ้นที่ สูง เพราะว่าผมต้องตายแน่ๆเลย แป๊บนึงครับขอกินยา เฮ้ยยามันกินยังไงวะ
ฉันไม่เป็นจริงอะ
กับคุณนะ ยามันเพิ่มเลือดอะ เพิ่มได้ไงเนี่ย
อืม
มันต้องไปผสมนะครับ ผมก็ไม่รู้วิธีผสมมันนะ
ต้องเอามาผสมกับ กิลีนนะครับ
ตรงนี้นะครับมันจะมี ปืนลูกซองอยู่นะครับคุณผู้ชมยิงครับ บอกกล้องเลยนะครับ ให้เก็บของครับ ไม่รู้ผมกินอะไรไปผมไม่ดูนะครับ เฮ้ยเตะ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 
นั่น
อุ้ยอุ้ยตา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 ยครับตายตาย ตาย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  โอเค แล้วเหมือนมันจะมีคนมาข้างหลังผมนะ โอ้โหผมเตะบันไดลงไปแล้ว ผมจะลงมาทำไม บอกแล้วผมโง่มากครับ น้าเข้าใจดีครับ เขาอุตส่าห์ยกบันไดให้เรา ใจดีมากใครจะไม่รู้ ผมขอบอกเลยว่าเราต้องเก็บปืนลูกซองไว้นะครับ ให้เรายิงพวกนี้ให้ตายครับ ไม่มันตายยากจังวะ มาแล้วครับผม บอสมันมาแล้ว เอาละครับเตะบันไดลงไปนะครับ มันยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย โอเคครับเพราะมันตายแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ วิ่งนะครับ ทำไงก็ได้ให้มันรอดนะครับให้เรารอด ดูเหมือนมันจะลุมอยู่ตรงนี้ป่ะเพื่อน เอาลงผิดอีกแล้วครับ ขึ้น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  แล้วเราเตะบันไดลงครับ ต้องเดินดูตรงนี้ครับมันมีคนหรือไม่ เตะบันไดลงไปเตะบันไดลงไป ไอ้ดิเฮ้ย มันไม่ยอมเตะบันไดครับคุณผู้ชม แต่เตะบันไดลงไปนะครับ แล้วเราไปข้างหลังมันเลย ไปข้างหน้าหวังว่ามันยังไม่มีคนขึ้นมานะครับ เตะบันไดลงไปครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมาทางนี้ เอาค้างครับผมไม่ค้างครับผม มันแหลกนะครับ โอ้โห ถีบบันไดมันลงไปครับ เรามียาที่กินได้ไหมเนี่ย ไม่มีครับไอ้กระป๋องนี่คืออะไรเนี่ย เตะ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  ให้คุณผู้ชมครับเอาปืนลูกซองออกมานะครับ นี่ครับผมมันแรงมาก ขอบอก แรงมาก
เรื่องเรานะเว้ย
ดูแล้วเพื่อน แรงมาก แรงมาก กระสุนหมดแล้ว
แรงมากจนกระสุนหมด
แรงมากจนกระสุนหมดเลยนะครับ มาหลบได้ครับผม What the fuck กระสุนปืนหมด
อะไรหมด
กระสุนปืนหมด
ทั้งสองเลยหุ้ย
หมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ครับให้คุณผู้ชมวิ่งอย่างเดียวครับ ไปไหนไม่ได้วิ่งอย่างเดียว วิ่ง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  นะครับเราจะที่เราจะเก็บกระสุนปืนกันแล้ว เฮ้ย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  กลัวครับ กลัว กลัว บอกได้คำเดียวว่ากลัวมาก yes ผ่านด่านแล้วครับ คุณผู้ชมครับ เพราะเสียงกระดิ่งมันดังขึ้นนะครับ เหมือนพวกฝูงซอมบี้ที่มันติดเชื้ออะไรพวกนี้ครับ มันจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ทำให้เรารอดนะครับ ครับ เจอกันใหม่ด่านหน้าหรือ EP หน้านั่นเองนะครับ สวัสดีครับ